ถ้าอยากให้มีคลิปแบบนี้อีกอย่าลืมกดไลค์ให้ถึง500ไลค์กันด้วยล่ะฮึบฮึบนี่ฮึบฮึบฮึบนี่ยกย้ายยกย้ายเป็นไงผิวไหวผิวไหว ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันวันซีทูเจ้าเดิมเจ้าเก่าเพิ่มเติมก็คือวันนี้ผมไม่ได้มาเล่น Minecraft นะแต่จะมาเล่น Roblox คลิปแรกเลยเนี่ยที่เล่น Roblox เรียกได้ว่าเปิดตำนานเลยก็ว่าได้แต่ไม่ต้องห่วง Minecraft 100 วันผมก็ยังคงทำอยู่แค่อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนิดหน่อยโดยวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Ultimate Toilet Battle แค่ชื่อก็พร้อมนัวแล้วอะและถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะนัวอย่างชื่อมันไหมเกือบลืมบอกอันนี้ผมยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยนะอันนี้ครั้งแรกเลยนะครั้งแรกพร้อมทุกคนดูตอนนี้เลยผมยังไม่ได้แอบมาเล่นเอ้ยโห โอ้เนี่ยทุกคนมันสามารถเลือกฝั่งได้ครับว่าเราจะเป็น skibidi toilet หรือว่า The Alliance คนดีแบบผมขอเลือก The Alliance ดีกว่าครับพอดีเป็นพระเอกอะไรอย่างนี้อ๋อนี่ไงเลือกตัวละครตัวไหนดีเหมือนว่าจะเลือกได้แค่2ตัวนะครับตอนนี้ ยังล็อกไว้อยู่ข้างหลังจะล็อกไว้อยู่เราเอาตัวไหนดีอ่ะมันทำอะไรได้บ้างเนี่ย2ตัวนี้เอาตัวนี้แล้วกันอะ ยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดแล้วเกิดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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 ไงต่อเนี่ย มันทำอะไรได้บ้างไว้ตัวนี้เอาเพื่อนเต้นไปละอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้านั่นอะไรอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหมันเกิดมาข้างหลังนี้เลยมันนัวสมชื่อเลยทุกคนมันนัวมากเดี๋ยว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 ขอไอ้กด E เอา ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย What เดี๋ยว ผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคขอเลือกใหม่ขอเลือกใหม่ เมื่อกี้ยังไม่รู้อะไรเลยอยู่ๆก็ตายเอาเกิดมาดงสงครามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหทำไมมันตัวใหญ่กันจังเลยอะ เดี๋ยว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 โดดหนีโดดหนีโอ้ยมันกดวิ่งได้ครับวิ่งได้กด shift กด shift กด shift วิ่ง เดี๋ยวผมขอจูก่อนจูก่อนโอ้โหอะไรมันนัวอะไรกันขนาดนั้นวะเนี่ย โอ้โอ้โหโอ้ แล้วเราต้องทำยังไงบ้างเนี่ยเราต้องไปฆ่าตัวไหนเนี่ย เหมือนว่าเราต้องฆ่าตัวเล็กๆก่อนสภาพนี้ถ้าไปฆ่าตัวใหญ่เราคงได้แหลกไปชิ้นๆเหมือนเมื่อกี้แน่ เอาไอ้ตัวนี้ก่อนก็ได้เอ้ย มันต้องทำไงเรามี skill อะไรบ้างเนี่ยโอ้ยเต้นเต้นเต้นแล้วได้อะไรเต้นโอ้เต้นแล้วปิว เต้นแล้วดีดออกโอ้ อุ้ยอุ้ยอ้าวเอาตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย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 เดี๋ยวขอเต้นก่อนครับเต้นก่อนไม่รู้ละใครแม่งลบกันอยู่ไม่รู้เราขอเต้นไว้ก่อนอุ้ยดูดูดู เต้นเต้นเต้นอ้าวตาย โอเคในรอบนี้เดี๋ยวผมจะขอเป็นผู้ชาย bad bad บ้างเป็น skibidi toilet อะไรอย่างงี้มา เลือกได้2ตัวเหมือนเดิม ตัวนี้ก่อนแล้วกัน ดูซิว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง เฮ้ยโอ้ นี่ไงเป็นไอ้โถส้วมเฮ้ยเอามาเกิดไหนเนี่ย เหมือนว่าจะไม่ได้เกิดที่เมื่อกี้ เหมือนว่าที่เกิดมันจะแยกกันนะครับระหว่าง skibidi toilet กับ The Alliance โอเคดีละแต่ว่าปัญหาก็คือ เราหลงครับมันไม่มี map ให้ดูมันไม่มี minimap ให้ดู ไปทางไหนเนี่ยขอญาตมั่วไปตามซอกตรงซอกตึกแล้วกัน เอ้ยใช่ตรงนี้หรือเปล่าที่มันนัวกันเมื่อกี้ ขออนุญาตออกไปดูหน่อย Skibidi dom dom yes yes skibidi dom dom อุ้ยนี่ไงใช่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 โอ้โหทำไมมันมีแต่ skibidi toilet อะสงสัยคนแถวนี้เขาน่าจะอยากเป็นโถส้วมกันนะครับโอ้โหแม่งนัวกันจัด เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปโจมตีสักคนก่อนเอาไอ้คนไหนดีเอาไอ้คนนี้แล้วกันเนี่ยที่มันเต้นๆอยู่เนี่ยโอเคโอเคไล่มันไล่มันเพื่อนไล่มันเออโอเคโอเค ไล่มันไล่มันลุมมันลุมมันลุมโซมันโอ้โหเฮ้ยทำไมเราวิ่งช้าอีกเนี่ยนี่วิ่งเนี่ยไหมเนี่ยขาก็ไม่มี ไหลช้ายัง เราไงเนี่ยเรามี skill อะไรบ้างเนี่ยไอ้โถส้วมตัวนี้ ฮึบอึบ ไหนลองกด R ดิอ๋อโอเคโอเคกด R หัวโมงโอเค แล้วทำไมมันไม่ตายอ่ะ เฮ้ยนี่ไงเอาหัวโมงนี่ไงนี่ไงเอาวิ่งต่อเฉยๆเลยเอาทำไมมันไม่ตายอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยกด G กด G กด G พุ่งครับทุกคนนี่กด G พุ่ง โอเครู้ละตอนนี้รู้ละโอเคกด G พุ่งพุ่งพุ่งหาพุ่งพุ่งนี่นี่ เจ็บเปล่าเจ็บเปล่ากด R กด R ทำไมไม่ตายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย มันเหมือนมันมีพลังอะไรรู้บนหัวว่ามันโดนอะไรอยู่อ่ะ ทำไมไม่ตายอ่ะ นี่ทุกคนผมทำอะไรมันไม่ได้เลยเนี่ย โจมตีโดนปะเนี่ย เหมือนมันกำลังโดน cooldown ตัวอื่นอยู่เหรอดูดิหัวมันเหมือนเอาหายเอา crash เหรอ <laughs> เอาออกเกมเหรอ โอเคขอเปลี่ยนที่ทำเลหน่อยตอนนี้ผมมาดักจุดเกิดพวกมันละมา อุ้ยมันมี barrier อยู่มันเกิดมันมี barrier เอ้ยโอ้โหมันถือขวาน <laughs> มันถือขวานอ้าวสับเราตาย โอ้โหตัวนี้อย่างกาก โอเคตอนนี้ผมขอเล่น The Orient ยาวๆเลยแล้วกันครับหรือว่า Cameraman เอ้ยเดี๋ยวอะไรมันนัวกันขนาดนี้อุ้ยตกตึกเอ้ย เดี๋ยวอุ้ยคิดมันเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ยเดี๋ยววิ่งดิวิ่งดิเอวิ่งดิเอวิ่งดิเฮ้ยมันเดินช้าเดี๋ยวเฮ้ยนี่กดชักโครกแม่งเลย <laughs> โอ้เป็นไงล่ะ เจอ step นี้เข้าไปเองคิดว่าเองกำลังต่อกรกับใครอยู่ฮะไอโถส้วมหน้าโง่นี่ Cameraman สุดเท่เลยนะเว้ย ฮึบฮึบฮึบโอ้โหตอนนี้วิ่งมั่วไปหมดละ map ใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยเฮ้ยข้างหน้าเหมือนจะมีคน AFK เฮ้ยไม่ใช่นะมันไม่ได้ AFK อุ้ยมันวิ่งไล่เราเลยเดี๋ยวเฮ้ยโหนึกว่า AFK เมื่อกี้เดี๋ยวเฮ้ยตรงนี้มีสะพานถ้าสะพานน่าจะหลบได้ครับตัวมันใหญ่มันน่าจะเข้าไม่ได้ นี่เป็นไงจะจุกเข้าไปใต้สะพานเป็นไงล่ะอยู่ไหนมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอุ้ย จุกจุกจุกเอ้ยอุ้ยติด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 โอ้ยแอะอ้าวตาย โอ้โห แม่งเอ้ยนึกว่ามัน AFK เมื่อกี้อะ เอ้ยทุกคนเหมือนว่าตอนนี้เราจะสามารถเลือกได้อีกตัวแล้วเนี่ยตัวสีขาวดูซิว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง มาเกิดแล้วเฮ้ย อุ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยแสงอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวขอหลบแป๊บโอ้โหโคตรแยงตา ไอตัวนี้เหรอเดี๋ยวโอเคกดชิปวิ่งได้ครับทุกคนแล้วก็ ไงต่อกด เฮ้ยอะไรอะ something is approaching เฮ้ยนี่มันมีปืนด้วยทุกคนตัวนี้ มันมีปืนด้วยแต่ว่าเมื่อกี้ข้อความมันขึ้นว่า มีอะไรบางอย่างกำลังใกล้เข้ามาอุ้ยนี่ไงโหไม่ต้องอะไรบางอย่างละ เป็นบอสเหรอเฮ้ย The G-Man Toilet 2.0 ป่ะเมื่อกี้อ่านไม่ทันน่าจะใช่ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงใช่ปะอันนี้บอสปะเนี่ยยิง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 มันเพื่อนยิงมัน น่าจะเป็นบอสครับทุกคน โอ้โหดูดูมันบินขึ้นลงขึ้นลงโอ้โหมันยิงแสงมาจากใต้ด้วย เดี๋ยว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  โอ้โหมันยิงไม่เข้าเลยอะดูดิเลือดมันไม่ลดสักแอะเลยอะ ไปดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะเริ่มเข้าแล้วครับทุกคน เหมือนว่าต่างคนต่างลุมยิงมัน เลือดมันเริ่มลดแล้วดูดิดูจากหลอดเลือดแดงๆตรงกลาง วิ่ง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 ไปหาวิ่งไปหาไปตรงไหนวะเนี่ยตามเพื่อนไปก่อน โอ้โหทุกคนดูดิพอมันใกล้ตายแม่งบินขึ้นมาอย่างสูงอะไม่แน่ใจว่าเลเซอร์ปืนของเรานี้จะไปถึงหรือเปล่านะครับเนี่ยแต่ว่า ก็ยิงไปก่อนแล้วกัน เหมือนจะมีเพื่อนเราคอยช่วยยิงด้วย อุ้ยมันก็เกือบตายเหมือนกันนะเลือดมันเหลือแค่88เอ้ยเหลือ19แล้วจะตายแล้วจะตายแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเพื่อนยิงยิง ยิงมันเรียบร้อย โอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่บอกเลยก็ไม่เท่าไหร่ นึกว่าจะโหดกว่านี้ เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจากไหนเนี่ยไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหติดเจ็ตมาเลยโอ้ยตายโอ้โหก็ว่าอยู่ทำไมเมื่อกี้เพื่อนเรามันวิ่งหนีปรากฏว่าเป็นแบบนี้นี่เอง มารอบนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นไอ้สูทดำตัวแรกบ้างไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะโหดไหมแต่มันมีขวานไงผมเลยอยากเล่น เกิดมาแล้วเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เกิดซ้ำกับ skibidi toilet ด้วยอย่างนี้ต้องกด E กดชักโครกเลยนี่ไม่ต้องสับขวานก็ได้โอ้โห ไอชักโครกนายทหารนี่แม่งโจมตีแรงจัดอะทีเดียวเราตายเลยโอ้โห ยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลย เอาใหม่เอาใหม่ไอ้ฮู้เกิดมาอีกแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยเกิดซ้ำกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอ้รถอะไรวะเนี่ยโอ้มันมีอย่างนี้ด้วยเหรออุ้ยโอ้โหระเบิดระเบิดใครยิงมาแป๊บเดียวเลือดเหลือแดงเลยยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอุ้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 ยโอ้โหนัวจัดนัวนัวนัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวตายอีกแล้วโอ้โหโอเคครับหลังจากที่เราเล่นไปได้20นาทีดูเหมือนว่าตอนนี้จะปลดล็อกตัวใหม่อีกแล้วเป็นตัวอะไรเนี่ยเลื่อยปะ เมื่อกี้เห็นคนใช้อยู่โอเคเดี๋ยวไปลองดูกันเลยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยกิ้งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นี่นี่นี่ฟันเลื่อยฟันเลื่อยเป็นไงอ่ะกับชินซอแมนนี่ ฟันเอ้ยกดชักโครกกดชักโครกอุ้ยกดไม่โดนกดไม่โดนเรียบร้อย มาไหนอีกตัวไหนอีก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราสามารถกด E ที่เพื่อนได้ด้วยเหรอเฮ้ยเพื่อนอยู่นิ่งๆหน่อยดิ มันต้องช่วยเพื่อนครับทุกคนมันต้องช่วยเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแล้วเพื่อนแม่งไม่ช่วยก็ได้เว้ย วิ่งปล่อยมันตายไปเลยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยอ่างมาเป็นอ่างเลยเหรอนี่นี่โดนฟันตายไปไหนอีกไหนอีกไหนอีก ตรงไหนอีกดักเกิดดักเกิดเอ้ยโอเคโอเคกดชักโครกกดชักโครก กดฮิวฮิวช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนนี่ช่วยเพื่อนได้ อ๋อมันตายแล้วนี่ว่ะเหลือแต่โถส้วม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหข้างหลังอะไรเนี่ยนะบุ้มบ้ามซอมบี้เฮ้ยโอ้โหมาเป็นจรวดเลยหลบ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเอ้ยทำไมมันต้องมาเล็งเราด้วยแหวะตายอีกอะ โอ้ไม่คนตั้งเยอะแม่งเล็งเราตัวเดียว โอเคเดี๋ยวรอบนี้ผมขอกลับมาเล่นในตัวยิงเลเซอร์อีกรอบเดี๋ยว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  เดี๋ยวโดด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 บนหัว โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันจุดแคมป์ชั้นยอดเลยนี่หว่าแล้วเราเล่นตัวปืนด้วยทีนี้ก็หวานแล้วครับนี่มันทำอะไรเราไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวคอมันยาวอยู่นะเดี๋ยวขอโดดข้ามไปอีกตึก เฮ้ย เดี๋ยวคอมันยาวอยู่ เดี๋ยวเราต้องชักปืนออกมาครับนี่ฮ่า มาไม่ได้สิอย่างนี้ต้องยิงครับนี่จุดแคมป์ยิงไป ว่าแต่มันเข้าไหมเนี่ย เฮ้ยมันหันมาอุ้ยโดนอยู่นะโดนอยู่นะ เดี๋ยว ต้องอยู่ไกลครับต้องอยู่ไกลอยู่ใกล้ไม่ได้คอมันยาว สงสัยตอนเด็กๆนี่ชอบลอกข้อสอบเพื่อนครับชะเง้อดูข้อสอบเพื่อนอะไรอย่างงี้คอเลยยาว เฮ้ยข้างล่างก็มีนะ เอาตัวข้างล่างก่อนไหมดูเหมือนว่าตัวข้างล่างจะตายง่ายกว่าตัวลายทหารนะข้างล่างมาอีกตัวแล้วครับนี่ยิงไปครับ2ตัวเลยอุ้ยเดี๋ยวทำไมเลือดผมลดอะโดนอะไรยิงอะ อย่าบอกนะไอ้ตัวใหญ่ยิงมา เอ้าเฮ้ย โอ้จริงด้วยไอ้ตัวใหญ่ยิงได้โหโคตรโกง ทุกคนเราได้ตัวใหม่อีกแล้วไม่ชักช้าครับไปลองกันเลย เฮ้ย รอบนี้น่าจะตัวโหดครับ โอ้ยโอ้โห เดี๋ยวเอามันกระเด็นมาอย่างเงี้ยเอาแล้วขยับไม่ได้เลยเดี๋ยว เรียกว่าโหดได้ไหมเนี่ยมันคือตัวอะไรอะ Spider Camera เหรอ เฮ้ย ตอนนี้ผมขยับไม่ได้ทุกคนเอายังไงเนี่ย เอายิงได้เดี๋ยวยิงได้ด้วยยิงได้แต่ขยับไม่ได้ยังไงอะ ขยับไม่ได้ตอนนี้เอายิง เอายิง โอ้ยใครก็ได้มาช่วยหน่อย เพื่อนช่วยโอ้โหเพื่อนมาช่วยโอ้โหดูเราเดินดิขายาวมาก ข้างบนอะไรวะโอ้โหข้างบนกำลังนัวนี่ต้องช่วยครับต้องช่วยทีวีแมน นี่เอ้ยยิง โอ้ยมันมีโล่ด้วยทุกคนดูดิ มันมีโล่ป้องกันด้วย เรามีหน้าที่ยิงสนับสนุนครับอุ้ยโอ้โหระเบิดอุ้ยมันตายแล้วไอตัวที่บินอยู่ตายแล้วเฮ้ยเดี๋ยว ตัวอะไรอะ เฮ้ยหัวกะโหลกนี่ตัวอะไรวะเนี่ย เพิ่งเกิดมาใหม่เลยโอ้โหเดี๋ยวเอาโอ้โหมันเล็งเราป่าตายโอ้โหแรงมาก แรงมากมันคืออะไรอะพิษเหรอพิษหรือไฟอะนะไหนขออีกรอบโอ้โหแล้วเกิดมาแม่งอย่างเดิมเลยกระเด็นอุ้ยอะไรวะเนี่ยลุกยังไงอะลุกดิเฮ้ยลุกโอ้โห ไหน ตัวไหนอีกตัวไหนอีกไอตัวพิษไอตัวไฟที่มันพ่นไฟอยู่เขียวอ่ะ มันพ่นอะไรพ่นขี้เหรอ เฮ้ย ยิงโอ้โหมันลุมเรามันลุมตอนนี้ผมโดนลุมตอนนี้ผมโดนลุมโอ้แย่แล้วเพื่อนเราหายไปไหนหมดวะเนี่ยโอ้ตายจะเหลือเหรอ เฮ้ย ดูเหมือนว่ารอบนี้ด่านจะเปลี่ยนนะครับเนี่ยโอ้โหเป็นด่านทะเลทราย เดี๋ยว <laughs> แล้วตัวอะไรแม่งเกิดตามหลังเรามาเยอะแยะขนาดนี้ก่อนหนีก่อนครับหนีก่อนเพื่อนเราไม่มีสักตัวเลย ยิงเฮ้ยเดี๋ยวมีตัวเหมือนมีตัวจะเล็งเรามันจะเอาเราทุกคนไอตัวหลังเนี่ย <laughs> แล้วผมยิงมันไม่โดนเลยเฮ้ยมันจุกมันโดดหลบกระสุนไม่โอ้โหไม่โดนเลยเหรอเอาดีเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยโหแม่งหลอนจัดหลอนจัดโอ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามันไก่อย่าเข้ามันไก่เอ้ย โอ้ยออกไปออกไป ขอละขอละออกไปออกไปโอ้โหตามไม่เลิกตามไม่เลิกนี่โอ้โหตายอุ้ย มันโจมตีเราทีเดียวตายเลยเหรอไอ้ตัวนี้เอาล่ะตอนนี้ผมก็เล่นได้มาประมาณ30นาทีแล้วนะครับมาดูว่าเราจะได้ตัวใหม่อะไรกันบ้างเฮ้ยนี่ไง ดูเหมือนว่าจะเพิ่มเข้ามา2ตัวใช่2ตัว มีตัวสีขาวกับตัวสีดำนี่นะครับเดี๋ยวลองเล่นตัวสีดำก่อน มาไหนดูซิทำอะไรได้บ้างอุ้ยโอ้โหอะไรมันนัวเนียตรงนี้วะเนี่ย มันชอบมานัวเนียอุ้ยโอ้โหกิ้งเลยเฮ้ยกระเด็นเฮ้ยเดี๋ยว นี่ไม่นะอุ้ยโอ้โหใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับมีอะไรค่อยๆคุยกันครับมีอะไรค่อยๆคุยกันแต่ตอนนี้ผมขอเดินหนีก่อน ผมไม่เห็นอะไรเลยอะคือมันนัวมากทุกคนโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นตัวนี้มันทำอะไรได้อะ อ๋อเอามือปัดครับเอามือตบ เฮ้ยอันนี้ นี่ใช่นี่ตบตบตบมันตบมันตบถึงปะเนี่ย นี่ตบตบ ตบนี่ทำไมไม่ตายอ่ะ อ๋อตายแล้วนี่ว่ะ โอ้แล้วไอ้นี่แม่งไปเต้นอยู่ข้างในคนเดียวเลย น่าจะโดนดักอยู่แน่ๆออกมาไม่ได้ โอ้โหเดี๋ยวแฟดมาจากไหนเนี่ย สว่างคาตาโอ้เช็ดตาผมบอดตาผมบอดตอนนี้ตาผมบอดไปแล้ว <laughs> นี่มันแสงบ้าอะไรกันเนี่ยมันช่างจ้าซะเหลือเกิน เฮ้ย เดี๋ยวอุ้ยผมโดนอะไรแปะหัวเนี่ยเดี๋ยวข้อความแบบนี้มันบอสมาอีกแล้วเหรอ นี่กดชักโครกกดชักโครกกดชักโครก เฮ้ยทุกคนบอสมาแล้วบอสอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ตรงไหนอะอยู่ตรงไหนอะ โอ้โหเราขยับไม่ได้เราโดนแฟดอะเราโดนแสงจากทีวีแมน โอ้นี่เหรอบอสไม่ใช่ไม่ใช่โอ้นี่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นไอ้ตรงแดง โอเคโอเค แล้วอะไรมันเกาะอยู่ท้ายทอยเราเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูวัยรุ่น Robux เขาสู้กันดีกว่าครับวัยรุ่น Robux ไงเราไม่ได้เติม เราสายฟรีเรามาดูคนที่เติมเขาสู้กันดีกว่าดูซิว่าใครชนะ โอ้โหแต่ละคนนี่คือบินได้ไอพ่นนี่มาเต็มโคตรเท่ โอ้โหอันนี้มันภัยพิบัติระดับมังกรเลยนี่หว่า <laughs> แต่ละตัวนี่แบบบึ้มบั้มซอมเบ้ไม่มีตัวเล็กๆเลย <laughs> แล้วเราแม่งก็มาอยู่กลางวงเลยเนาะอุ้ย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 อะไรเดี๋ยวตัวอะไรเดี๋ยวรถถังเหรอคืออะไรวะเนี่ยโอ้โห อะไรวะมั่วซั่วตัวรั่วกันไปหมดละ ไอ้ตัวนี้เหมือนจะตายแล้วไอ้เราไปตบมันเลยตบตบไอ้ตบโดนตบโดนตบมันไงเฮ้ยหงายท้อง <laughs> เฮ้ยมันหงายท้องเลย โอ้ยอะไรวะเนี่ย มาตอนนี้ผมได้สลับเป็นตัวสีขาวเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโหดสักแค่ไหน มาไอ้พวกนี้ต้องเจอเราครับนี่เป็นไงกดชักโครกกดชักโครก ตบได้ตบได้ตัวนี้ตบได้ครับนี่ เดี๋ยวผมของงมดูแป๊บนึงว่ามันทำอะไรได้บ้าง นอกจากไอ้ตบเนี่ย เดี๋ยวบอมบอมเย็ดเย็ดอยู่นั่นแหละบอมบอมเย็ดเย็ดเหรอนี่กดชักโครกโดนไหมเนี่ย <laughs> ปัดก่อนปัดก่อนนี่นี่นี่ต่อยต่อย ตกลงมันปัดหรือมันต่อยวะเนี่ย เอาสักอย่างดินี่แน่นี่ นี่เอ้ยกระเด็นอ๋อมันเต้นได้ครับทุกคนมันเต้นได้นี่นี่นี่ ผมกดตัว G มันเต้นเลยนี่ เฮ้ย TV Man มาช่วยแล้ว TV Man มาช่วยอ้าว TV Man ตายมาทำไมวะเนี่ยนี่นี่กระเด็นออกไปกระเด็นออกไปนี่กระเด็นออกไปเป็นไงล่ะ อย่ามายุ่งกับข้าอย่ามายุ่งกับข้าอุ้ยเราโดนลุมครับตอนนี้เราโดนลุม ก็มาวาได้ทุกตัวเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้โอ้โหพูดปุ๊บมาทุกตัวโอ้ตายเลยไม่น่าพูดเลย <laughs> ตัวโคตรใหญ่ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วนะครับ45นาทีดูเหมือนว่าจะมีเฮ้ย มีตัวใหม่ อะไรอะเฮลิคอปเตอร์ลำโพงกดเลยนี่ เหมือนจะโหด โหดไหมเนี่ยทำอะไรได้อะ ไหนขอโอ้โหบินไกลมากบินได้ไกลมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันบังคับยากมากเลยตัวลำโพงเนี่ย ผมต้องบังคับยังไงอ๋อได้อยู่ได้อยู่ พลังมันคืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาต อ๋อแค่เปิดเสียงนี่โออ่ะไหนลองตัวนี้สิ ไหนลองหน่อยขอลองหน่อย ขอเปิดเสียงลำโพงกระแทกหน้าหน่อยดูดิว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง
หลบเลยครับหลบเลยครับเฮลิคอปเตอร์ลำโพงมาแล้วได้ไม่เปิดลำโพงอ้าว